มารวบรวมกันฟังธรรมะหลังที่เราสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิพร้อมกัน เพื่อปรับให้เรามีความศรัทธา ความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แก้วสามประการ ที่เราเคารพนับถือมอบกายถวายชีวิตทุกครั้ง ถ้ามอบกายถวายชีวิตทุกครั้งเราก็จะไปผูกบุญ ผูกกุศล ผูกบารมีตามพระพุทธเจ้า ตามพระธรรม ลงมือการประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาทางใจ พระอริยสงฆ์ที่ท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบนี่คือว่าเป็นผู้ที่ หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสแล้วนะ เป็นโสดาบัน เป็นสกทาคามี เป็นอนาคามี เป็นอรหันตผลแล้วเนี่ยอรหันตผลคือว่าได้แล้ว แต่อรหันตมรรคนี่เป็นผู้ที่ยัง จะเข้าสู่ผลอยู่ ยังไม่เข้าถึง ผลมรรคคือทางเดินผลคือสิ่งที่ได้แล้วนี่การมาเรียนรู้มาศึกษา สร้างศรัทธาให้เกิดขึ้น เรื่องทาน เรื่องศีล เรื่องปัญญา ทานศีล ทานศีลปัญญาเนี่ยถ้าเราไม่มีทานแล้ว ศีลสมาธิปัญญาก็ไม่เกิดขึ้น เพราะว่าการให้ทานสิ่งวัตถุสิ่งของไปมันก็สะท้อนย้อนกลับมาหาเราท่านทั้งหลายเนี่ยการให้ทานแก่บุคคลก็ตามกับพระกับสงฆ์ให้ทานกับสัตว์นี้ก็ได้บุญเป็นร้อย ให้กับคนที่ทุศีลก็ได้ประมาณ1,000 คนที่มีศีลได้บุญเป็นมันหมื่นได้ ผู้กัลยาณมิตรก็ได้เพิ่มขึ้นไปตามตัว เพิ่มขึ้นไปมากมายขนาดไหนเนี่ยนะบุญกุศลที่เราได้ทำไม่เสียหายไปไหน การสร้างศรัทธานี้สำคัญ สมถะและวิปัสสนา สมถะคือการเรียนรู้ศึกษากรรมฐาน 40 นี่พุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ ศีลานุสติ จาคานุสติ เทวดานุสติ มรณานุสติ กายคตาสติเนี่ย กายคตาสติ แล้วอานาปานสติ อุปมาทสติเนี่ย อุปมาทสติความสงบระงับนั่นอนุสติ 10เนี่ยที่เราเจริญทุกวันทุกวัน เพื่อเราจะได้เสริมศรัทธาที่เกิดขึ้นเนี่ย พอเรามีความเชื่อความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็เอากายเอาวาจาเอาจิตใจเรามาสวดมนต์มาแผ่เมตตามาโมทนาบุญอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วสามประการที่เราได้ สวดทุกวัน ถือ สมาทานศีลอพรหมจริยาศีลห้าอพรหมจริยาก็ไม่ผิด เพราะย่อจากศีล227ก็มาเป็นศีลห้าอพรหมจริยาของพระภิกษุเนี่ย แต่มันแตกแขนงไปเพื่อเป็นศีล8ศีล10ศีล227ย่อจากศีลภาคกับศีลห้าอพรหมจริยา เป็นศีลที่ เป็น ศีลที่ยิ่งศีลที่มันอยู่ประจำจิตประจำใจถ้าอยู่ประจำใจแล้วเราก็เอาวาจาเราก็เอามากายสร้างคุณงามความดีมาบากบั่นขวนขวายสร้างคุณงามความดี คนโบราณเขานึกว่าทางเตียนเวียนไปนรกลงไปนรกแน่นอนทางเตียนเตียนลงทางไปง่ายๆทางรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งหลายไปง่ายๆ ทางเตียนเตียนเวียนไปนรกทางลกๆทางบักบั่นขวนขวายนี้ขึ้นสวรรค์ ขึ้นเพื่อจะสร้างบุญญาบารมีอริยทรัพย์7ประการนั่นเอง อริยทรัพย์ก็มีศรัทธามีศีลมีหิริความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปพาหุสัจจะจาคะปัญญานั่นเองมันก็จะมีเต็มที่เต็มกำลัง พอมีทรัพย์ภายในมันก็มีบารมี10ได้ บารมี10ก็มีการเรียนรู้ศึกษาเรื่องทานเรื่อง ศีลเรื่องเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาเนี่ยบารมี10เราจะได้รู้ สมถะเป็นยังไงวิปัสสนาเป็นยังไงเรียนรู้ เป็นอินทรีย์ความเป็นใหญ่ตาก็มี ความเป็นใหญ่ในการดูหูก็เป็นใหญ่ในการฟังจมูกก็เป็นใหญ่ในการดม ลิ้นก็มี เป็นใหญ่ในการสัมผัสลิ้นรสอะไรรสเค็มรสอะไรเนี่ย กายเป็นสัมผัสนอนอ่อนนุ่มแข็งยังไงนี่ มโนกรรมใจมีสุขมีทุกข์มีเฉยๆอันนี้อินทรีย์คือว่าอินทรีย์ห้าอินทรีย์ห้าอินทรีย์หกทั้งหลายที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเรา อายตนะภายในของเราที่มันมีอยู่ถ้าเราไม่ติดภายใน เราย่อมไม่หลงภายนอกฉันใดก็ฉันนั้นคนที่มันมี รักโลภโกรธหลงมากมันก็มีราคะโทสะเป็นปกติของปุถุชน คนทั่วไปที่มันเห็นอยู่ มันธรรมะไม่ได้อยู่ไกลมันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยตัวเราท่านทั้งหลายเนี่ยถ้าเรารู้จักธรรมะเรามองอะไรก็เป็นธรรมะเห็นต้นไม้ก็เป็นธรรมะเห็นสัตว์ทั้งหลายก็เป็นธรรมะเพราะสัตว์ทั้งหลายเป็นอัพภาสัตว์ สัตว์เดรัจฉานเหมือนมันกินกันเองเหมือนที่วัดห้วยหงมีนกเขามาทำรังอยู่ มันก็มากินลูกนกเขาไปเลยเนี่ยแมวเนี่ย แมวมันก็มากินลูกนกเขาไปเลยน่าจะเป็นแมวมากกว่าหายไปเลยตอนที่ยังดีอยู่ยังเห็นยังออกจากไข่มาแล้วแต่ออกจากไข่มาแล้วยังไม่วายโดน แมวกินโดนสัตว์ต่างๆกิน บางทีก็โดนงูกินมั่งก็ไม่รู้เพราะว่างูก็มี แมวก็มี สัตว์ต่างๆมันก็คอย ลุมกินกันอยู่เหมือนแมงเม่าเนี่ยมันบินเข้ากองไฟ มันไม่รู้จักไฟเป็นของร้อน เหมือนคนที่มันเห็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเห็นราคะ โทสะโมหะเป็นของอร่อยก็โดดเข้าไปมันก็ไหม้จิตใจ ร้อนรนเผาผลาญตกนรกตายไปอีกก็เกิดมาอีกเป็นแมงเม่าก็บินเข้ากองไฟอีกนะอันนี้มันอยู่ในใต้ดินมันไม่รู้ว่า ไฟนั่นนะเป็นของร้อน ถ้าเรารู้ว่าไฟเป็นของร้อนแล้วก็ไม่จับไฟ ราคะคินี โทสะคินี โมหะคินี ไฟเป็นของร้อนเราก็ไม่จับต้อง เราก็อยู่ห่างไกลไว้ คนทุกคนมันจะมีราคะโทสะโมหะมากน้อยยังไง เรามองออก ต่างคนถ้าเรามีเป็นผู้ที่สูงกว่า บุคคลที่ต่ำตัวกว่า เราก็จะมองเห็นแล้ว เราจะไม่ไปชน ไม่ไปว่าไปด่าไปทำลายเขา เราก็เป็นกรรมของคน เราเป็นเพื่อนกัน เพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย มีความพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งปวงทั้งสิ้นไป ไม่มีใครเราจะอยู่ได้ถาวร เพราะทางรัก ทางร่างกายของเราไม่นานก็จาก เรา เราก็ต้องจากมัน สังขารร่างกายที่เรารักที่สุด ท้ายที่สุดมันก็ตากจากกันไป เพราะคนเราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย เพื่อนที่ต้องพลัดพรากจากกันไป นั่นเป็น สิ่งที่เราต้องพิจารณาทุกวัน ถ้าเราไม่พิจารณาทุกวันเราก็เป็นอัตตาตัวตน มึงว่า เขาว่าเราที เราก็ว่าเขาทีว่าสามทีไปเรื่อย มันก็จบไม่เป็น พยาฆาต อาฆาตพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกัน นี่นะ พุทธเจ้าท่านเลยให้เรา ไม่พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันนี่ มโนกรรม 3 ไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น มีความสันโดษยินดี ในของที่มีอยู่ ไม่พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่ผูกโกรธอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกัน อันนี้ ถ้าเราไม่อาฆาตก็ให้อภัย อภัยทาน อภัยธรรมกันไป เนี่ยให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ไม่ผูกโกรธ เราก็จะเป็นผู้ที่ มีจิตใจที่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ย อุเบกขากันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จิตใจเราก็สบาย จิตใจเราก็ ดี จิตใจก็สบาย จิตใจไม่มีการผูกโกรธไม่ทำร้ายใคร จิตใจเราไปอยู่ที่ไหนก็สบาย เพราะว่าเรามีความเมตตา ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เมตตาต่อคนที่ดีก็ตามไม่ดีก็ตาม เพราะคนเรามันต้องทิ้งทั้งหมดทั้งดีทั้งไม่ดี แต่การที่เรารักษากายวาจาใจให้อยู่ในกรอบของศีลของธรรมนั้นสำคัญ เพราะสำคัญเราจะได้รู้ว่า คนเป็นยังไง คนในโลกบางคนอยู่เป็นผัวเป็นเมียกัน เมียก็ขี้บ่น มาเมื่อไหร่ก็บ่นบ่น ผัวก็เอือมละอา ในที่สุดท้ายที่สุดอยู่ไม่นานก็ต้องเลิกลากันไป เพราะอะไร เพราะเห็นโทษ เห็นโทษว่าเมียเป็นขี้บ่นขี้อะไรไม่อยากอยู่ด้วยละเห็นโทษเห็นภัยมากเลยไม่อยากอยู่ก็ทิ้ง ลา กันไป ผัวก็ตาม ถ้าผัวไปตีเมีย เมียก็ เก็บความโกรธความแค้นไว้ ไม่นานผัวก็ ทิ้งเลิกกับเมียไป เมียก็ไม่มีความอะไรยินดีกับผัวแล้ว เพราะว่าทิ้งเลิกลากันไปแล้ว เขาจะมีคนอื่นจะมีคนใหม่ก็เรื่องของเขา เพราะเขาเห็นว่า ขันธ์ห้าร่างกายนี้เป็นก้อนแห่งทุกข์เนี่ย ทุกข์ได้มาทุบมาตีมาทำร้ายทำลายกัน เห็นโทษเห็นภัยอย่างนี้ มันเลยทิ้งเลยห่างกันได้นะเห็นโทษแห่งไฟย่อมทิ้งไฟได้เห็นโทษของโทสะย่อมทิ้งโทสะได้เห็นโทษของโมหะย่อมทิ้งโมหะไม่ได้ แต่คนทุกไปไม่รู้จักความหลง เพราะความหลงนั้นมันครอบคลุมหมดครอบคลุมทั้งราคะโทสะโมหะทั้ง ความโลภด้วยนะความโลภความโกรธ ด้วยราคะเนี่ยเพราะความหลงนี่เป็นปกติของบุคคลทั่วไปมันจะหลงมากหลงน้อยเท่าไหร่ ในมีแต่พระอรหันตผลมีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ท่านไม่หลง ไม่หลงโลกไม่หลงในกามภพรูปภพอรูปภพท่านเห็นมองโลกเป็นสุญญตาเป็นของว่างเปล่า ปราศจากตัวตนเราท่าน ท่านถึงมีปัญญาธิคุณมาก ปัญญาธิคุณบริสุทธิคุณมหากรุณาธิคุณ คุณของพระพุทธเจ้าท่านถึงมีความ เมตตาไม่มีที่สุดรักเสมอกันทุกอย่าง มองเป็นธาตุสี่เป็นขันธ์ห้าเป็นอายตนะหกเนี่ย ท่านเลยมองเห็นเป็นสิ่งพวกนี้เป็นดินน้ำลมไฟ เป็นอากาศธาตุวิญญาณธาตุธาตุของผู้รู้นั่นเอง อากาศธาตุธาตุรู้ถ้าธาตุรู้ก็ไม่หลง ถ้า หลงก็ไม่รู้ ถ้าหลงก็ไม่รู้ถ้ารู้ก็ไม่หลงเนี่ยถ้าเรารู้จริงๆว่าสังขารร่างกายของเราเป็นของสกปรกของน่าเบื่อน่าหน่าย เราย่อมไม่เอาสังขารร่างกายไปผูกพันกับใครไม่เอาไป เพิ่มเติมแต่งให้มันสดสวยงดงามเท่าไหร่มันก็รักษาไปตามสภาพ พอถึงเวลามันเจ็บป่วยมันทุกข์ทรมานเราก็พร้อมจะทิ้งพร้อมจากกันไปเหมือนผัวเมียที่มัน ตบตีกันที่มันด่ามันว่ามันทำร้ายทำลายกันมันย่อมไม่อะไรฉันใดก็ฉันนั้นคนที่ มี ราคะโทสะโมหะเมื่อใดเห็นราคะโทสะเป็นไฟ แล้วมันย่อมไม่เอาไฟมาสุมหัวเจ้าของไม่เอามาไว้อยู่ในใกล้ตัวย่อมทิ้งไป ไม่มีความอะไรในขันธ์ห้าในขันธ์สี่ในขันธ์หนึ่งหนึ่งนี้ เพราะคนเรามันมีกำเนิดทั้ง สี่อย่างนะกำเนิดในครรภ์มนุษย์คนเราเนี่ยในนกหนูนี่ก็กำเนิดในครรภ์เหมือนกัน เกิดในไข่พวกนี้เกิดสองหน ไข่พวกนี้พวกนกพวกไก่พวกอะไรนี่เกิดสองหนเนี่ยนะพวกเกิดสองหน เกิดในเข้าไข่เกิดเป็นตัวหนอนตัวอะไรออกมาเป็นตัวตัวเลยก็มี ก็เป็นแยกตัวออกมา เยอะแยะมากมาย อันนี้ก็เกิดในเข้าไข่เกิดผุดขึ้นลอยขึ้นเหมือนเทวดาเหมือนพรหมทั้งหลาย ไม่ต้องมาเลี้ยงดูให้ปูเสื่อให้ป้อนนมต้องเอาอาหารป้อนให้มันโตขึ้นมา อันนี้ถึงเทวดาหมื่นชั้นพรหมถึงเขาติดนะ ติดในการเกิดนะเกิดมา เวลาเทวดาบุญจะหมดนี่เหงื่อจักแร้ก็จะออก ที่นั่งแข็งกระด้างผิวพรรณเศร้าหมองเครื่องประดับเศร้าหมองเนี่ย เลย หมดบุญจากสวรรค์ชั้นเทวดาไม่มี หนังเหี่ยวย่นมีแต่ความเศร้าหมองของ ผิวพรรณนิดหน่อยมีความเศร้าหมองของเครื่องประดับมีความแข็งกระด้างจากที่นั่งที่มันเคยนิ่มดับแข็งขึ้นมา เหงื่อจักแร้ออกเนี่ยคือว่าเทวดาก็จะหมดบุญ หมดบุญก็ไปตกนรกก็มีเทวดาบางตนเพราะว่าทำบาปไม่ดีไว้ แต่บางทีจากเทวดาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังมีโอกาสที่จะได้ เป็นเกิดเป็นเทพธิดาอีกก็เหมือนมีสมัยก่อนที่มีชาดกเล่าว่ามีเทพธิดาตนหนึ่ง เป็นผู้ที่ไปชมสวนดอกไม้ พอไปชมสวนดอกไม้เพลินในชมสวนดอกไม้บุญหมดพอดีขณะที่ชมสวนดอกไม้บุญที่เคยสร้างมาหมดพอดีก็ลงมาจุติเกิดมาเป็นคนนะเกิดมาเป็นคนเป็นผู้หญิง แต่ระลึกชาติว่าตัวเองเป็นเทพธิดา ก็มีครอบครัวก็มีลูกมีหลาน จนอายุ80ปี นางก็ทำบุญทุกครั้งก็ปรารถนา ไปเกิดในสวรรค์ชั้นเดิมที่ตัวเองได้มาเพราะว่าบุญหมดช่วงนั้นพอดีบุญหมดก็ลงมาตกในเมืองมนุษย์พอเกิดตรงเมืองมนุษย์ก็หมั่นทำบุญทำกุศล เพื่อจะให้เกิดเป็นสิ่งที่ตัวเองได้เป็นเทพธิดามา พอตอนหลังมาก็ กลับไปสู่ตายจากอายุ80ไปก็ไปเกิดเทพธิดาไปเทวบุตรก็ถามถึงเทพธิดาเธอทำไมไป ช่วงบ่ายจนถึงค่ำทำไม ไปมาไปนานจัง เทพธิดาก็บอกว่าเราไปอุบัติเกิดเป็นมนุษย์เราได้สร้างบุญสร้างกุศลเพื่อจะมาเกิดช่วงที่เราไปชมสวนดอกไม้นั้น บุญหมดพอดีขณะบุญหมดมันก็ล่วงไปเป็นมนุษย์แต่เป็นมนุษย์แล้วก็มันสร้างคุณงามความดีมัน เจริญศีลสมาธิปัญญาเพื่อปรารถนามาเกิดเป็นเทพธิดาอีกเลยได้ดังใจดังหวัง เลยได้มาเกิดเป็นเทพธิดาอีกรอบหนึ่งนี่นะคนเรา ชีวิตคนเรามันก็สั้นนิดเดียว ช่วงเทวดาไม่กี่ชั่วโมงเองแต่ช่วงของมนุษย์นี่80ปีเนี่ยแป๊บเดียว แต่ถ้าเทวดาไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่นาทีเองเนี่ยนะวันเวลามันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปคนเราต้องหมั่นสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีไว้เพราะคนเราไม่รู้ว่าวันเกิดวันไหนวันตายวันไหนวันเกิดนั้นเราไม่รู้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่มีสติมีปัญญาพอที่จะมองเห็นว่าตัวเองเกิดมาอย่างนั้นอย่างนี้ได้แต่ทุกวันนี้มีกล้องวิดีโอเราสามารถเห็นว่าตัวเองเกิดวันนั้นวันนี้เวลาวินาทีเท่าไหร่มันมีคนบอกคนเล่าแล้วก็มี สุติบัติหรือว่ามีใบเกิดขึ้นมา มันก็สามารถบอกได้ แต่วันตายเราก็ไม่รู้ว่าเราตายวันไหน เราหมั่นสร้างคุณงามความดีไว้ก่อน เราไม่ประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังทั้งหลาย ไม่เพลิดเพลินในกามคุณทั้งหลาย เราก็ หมั่นสวดมนต์หมั่นแผ่เมตตาหมั่นเจริญศีล เจริญสมาธิ เจริญปัญญาไปเรื่อย เราก็จะเป็นพระภายใน พระมันก็อยู่ที่กาย ที่วาจา ที่จิตใจของเราเนี่ย จิตใจเนี่ยถ้าจิตใจเป็นพระ มันก็เอากาย มาทำคุณงามความดี เอาวาจาที่พ่อชอบพูดชอบ พูดไม่พูดเท็จ ไม่พูดหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ เพราะคำพูดของคน ที่มันพูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ พูดโกหก มันเกิดเรื่องราวทุกวัน ข่าวทุกวันก็เกิดจากนี้คนผิดศีลห้าเนี่ย ไม่ใช่เกิดมาจากไหนหรอก ฆ่าสัตว์ ฆ่ามนุษย์ ฆ่าคน ฆ่าอะไรต่างๆ ฆ่าปานา อทินนา ลักทรัพย์เนี่ย ข้อที่2 ข้อที่3คือพฤติผิดในกามเนี่ย ข้อที่4คือ พูดเท็จ พูดหยาบ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ ศีลข้อ5คือดื่มน้ำดองของเมา ทำให้ขาดสติเนี่ย ตัวข้อ5นี้สำคัญมาก ตัวบั่นทอนให้เราติดในสิ่งที่มันจิตมันติด จิตมันมัวเมา ในมงคล 38 ประการท่านถึงมีบอก ในหมวดหนึ่งก็บอกว่าการเหนี่ยวรั้งไว้ได้จากการดื่มน้ำเมา ถ้าเราเหนี่ยวรั้งได้ไว้จากน้ำเมาแล้วก็มีศีลห้า ไม่ทำลายสติปัญญาของเรา ไม่ไปทำลายให้เราหลงกินหลงมัวเมา เพราะมัวเมากับครอบครัวกับการกินการอยู่มันก็มัวเมาเต็มที่ อาหารที่เรากินเข้าไปก็มีกรดมีแก๊ส ทำให้มัวเมาได้เหมือนกัน ทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อ มีกรดมีแก๊สอยู่แล้ว แต่ถ้าเราดื่มน้ำดองของเมาไปอีก มันก็บั่นทอนสติปัญญา ทำให้จิตนี่ มันเสพคุ้นหรือว่ามันเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆ กินแล้วก็ไม่รู้จักเห็นโทษเห็นภัยมันก็กินอีกแล้ว เหมือนคนชวนกินเหล้าก็ชวนกันกินเหล้าอยู่เรื่อย เพราะนึกเมื่อไหร่น้ำลายก็ส่อขึ้นมา ก็อยากกินอยากบริโภคอยากดื่มอีกนะ เพราะอะไร เพราะมันฝังอยู่ในจิต แต่กายนี่มันก็ ติดอยู่ เอาไป จิตติดไม่พอ เอากายพากายติดเวลาในวันไหนไม่ได้กิน มือก็สั่นเหมือนคนเป็นโรคกุดถัง เป็นโรคพิษสุราเรื้อรังนี่ เกิดจากที่มันติดที่จิตก่อน พอติดที่จิตมันก็ทำเอากายเอา ร่างกายทรุดโทรม ป่วยเป็นนั่นเป็นนี้ เป็นโรคตับแข็ง เป็นโรคมะเร็ง เหมือนคนสูบบุหรี่เหมือนกัน คนสูบบุหรี่ก็มันติดที่จิตนะ ถ้าจิตใจเด็ดเดี่ยว จิตใจไม่สูบ จิตใจเห็นโทษเห็นภัย มันย่อมทิ้งย่อมเลิกได้ แต่ถ้าไม่เห็นโทษเห็นภัย มันก็เห็นว่าไม่เป็นไร สูบไม่เป็นไร ในที่สุดก็เป็นโรคปอด โรคมะเร็งปอด โรคตับแข็ง โรคอะไรต่างๆ โรคที่มันจะเกิดทางยาเสพติด พระพุทธเจ้าถึงห้ามไม่ให้ พุทธบริษัททั้งหลายไปเสพคุ้น ไปให้ไปติดในอบายมุขสี่ อบายมุขสี่ก็มี นักเลงหญิง นักเลงเจ้าชู้นะนักเลงหญิงนักเลงชายก็ตามนักเลง หญิงนักเลงชายนักเลงสุรา นักเลงการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรเนี่ยคนชั่วภายนอกเราสามารถหลีกเลี่ยงได้ชั่วภายในนี่สำคัญเราต้องมาศึกษาธรรมะศึกษาเรื่องจิตเรื่องวิญญาณเรื่องการประพฤติปฏิบัติทำยังไงให้ราคะเราเบาบางโทสะโมบางโมหะเราเบาบางหรือให้หมดไป ความหลงนั่นเองเพราะความหลงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันครอบงำเป็นตัวอวิชชานั่นเองตัวมืดบอด วิชาธรรมะของพระเจ้าคือวิชา ที่จะชำระอวิชชาความมืดบอดเหมือนแสงอาทิตย์ มันสามารถทำลายความมืดได้ทำลายความมืดให้มองเห็นได้ชัดแจ๋วเนี่ย เหมือนแสงไฟทุกอย่างเหมือนกัน เราจะให้สว่างเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเรามีไฟฟ้าเรามีตัวปัญญาอยู่ในนรกมันก็ยังสว่างอยู่เหมือนพระโพธิสัตว์ ท่าน ไปตกนรกท่านก็ไป ตกนรกท่านก็มีปัญญาเห็นทุกข์แล้วก็มาสั่งสอนให้เราว่าไฟนรกเป็นยังไง นั่นแหละแต่ถ้าคนไม่เห็นไฟนรกมันก็ไม่กลัว เหมือนสมัยก่อนก็มี พราหมณ์มี นายพรานคนหนึ่งเป็นคนที่หาสัตว์หาอะไรมา ไปเป็นปกติเป็นประจำ พอตอนหลังมาก็มีความหิวน้ำก็อยากไปกินน้ำแกก็เดินไป หาวัดที่อยู่ในป่าเหมือนกันนะไปขอน้ำพระมาฉันมากิน ขอน้ำพระมากินพระก็บอกว่าไปตักเอาน้ำโอ่งในไหนั้นเต็มแล้วตักเต็มแล้ว นายพรานไปเปิดดูโอ่งดูไหที่จะตักน้ำกินไม่มีสักหยด ว่าเป็นทำไมไม่มีพระก็เรียกพระมาดูว่าเราก็ตักเต็มอยู่นะทำไมไปดูไม่มีก็พระไปเปิดก็ยังเต็มเหมือนเดิมโอ้อันนี้คือว่าคนบาป คนไม่มีบุญคนมีบาปมากเวลาไปดูหม้อน้ำไม่มีน้ำจะกินเนี่ย เลยยังไม่เชื่อว่าบาปมีนรกมีสวรรค์มี นายพรานนี้ก็ยังไม่เชื่อว่า นรกมีสวรรค์มีก็ ไม่เชื่อพระที่อยู่ในวัดท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นให้นายพรานไปตัดไม้ดิบๆเนี่ยนะมากองไว้อยู่ที่พลานกลางวัดเนี่ย พอตัดไม้มากองไว้พลานท่านก็ให้ นายพรานดูท่านก็ ให้มีอิทธิฤทธิ์มีบุญญาฤทธิ์เป็นพระอรหันต์เนี่ยนะท่านก็ชี้แล้วก็เปิดแผ่นดินแยกออก ไฟจากนรกเนี่ยแลบมาเหมือนถ่านไฟที่มันกระเด็นมานิดเดียวเนี่ย มาติด มันกระเด็นมาออกจากแผ่นดินมาติด กองไม้ที่เป็นไม้ดิบนะลุกไหม้จนไม่เหลือเป็นซากเป็นเถ้าเป็นถ่านไปเลยอันนั้น นี่นะไฟนรกมันมา มาจริงจนนายพรานเชื่อว่า นรกมีสวรรค์มีเลย ลาครอบครัวมาออกมาบวชประพฤติปฏิบัติจนได้บรรลุเนี่ยคนไม่เชื่อคือไม่เชื่อนะเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องคุณเรื่องโทษเรื่องประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ นี่นะคนที่ไม่เชื่อก็ทำยังไงก็ไม่เชื่อบอกยังไงไม่เชื่อถ้าไม่เห็นด้วยตา ไม่ได้ยินด้วยหูไม่ได้สัมผัสด้วยกายไม่รู้ไม่รู้สึกเนี่ยนะ คนเราต้องมีความเชื่อว่านรกมีสวรรค์มีเปรตมีอสุรกายสัตว์เดรัจฉานมีเนี่ย ถ้าเราไม่เชื่ออย่างนี้เราก็จะ หาความสุขความสงบไม่ได้ติดในตัวลืมตายหลงกายลืมแก่หลงสิ่งต่างๆก็ลืมหมดลืมพ่อลืมแม่ลืมบาปบุญคุณโทษนะ ทำชั่ว ปานาทินนากาเมมุสาสุราไปเรื่อยก็ตกนรกหมกไหมไปสู่อบายภูมิเป็นที่หมายนะ นี่เราต้องรู้ว่าคนเราต้องมีความเชื่อศรัทธานี่ศรัทธานี่เป็นตัว ที่ทำให้มีอริยทรัพย์7ประการศรัทธากับปัญญาด้วยนะศรัทธาศีลด้วยถ้าเรามีศรัทธาสามารถรักษาศีลได้มั่นคงมีศรัทธาสามารถมีหิริได้จริงหิริความละอายโอตปะความเกรงกลัวต่อบาปพาหุสัจจะได้ยินได้ฟังมากเนี่ย พาหุสัจจะ จาคะคือจาคะสิ่งไม่ดีออกไปเรื่อยๆสิ่งที่รักโลภโกรธหลงจาคะออกไปนะ ปัญญาก็เกิดขึ้น จาคะปัญญาก็ความรอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ใน โลกนี้และโลกหน้าได้รอบรู้ในอดีตปัจจุบันอนาคตได้เพราะคนทุกคนที่มันกลบเกลื่อนมันไม่เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องคุณเรื่องโทษเพราะอะไรเพราะมันหลงในการดำรงชีพหาเลี้ยงหาอยู่แก่เฒ่ายังไงก็พยายามไป หาของกินของอะไรอยู่บางทีคนอายุ6 70 80ก็ไปหาหอยอยู่เรื่อยหาหอยหาปลาหาอะไรมาอยู่เรื่อยไม่ควรจะละก็ละไม่ได้ควรจะเลิกก็เลิกไม่ได้ก็ไปเบียดเบียนสัตว์อยู่เรื่อย เวลาใกล้จะตายแล้ว พระก็ไปเยี่ยม โยมคนที่หาหอยอยู่นะ คนที่เคยหาหอยอะไรเป็นประจำเป็นธรรมนี่สินหาหอยพระไปก็บอกให้อรหังอรหัง ยายคนนั้นก่อนที่จะตายอรหอยอรหอยนึกได้ว่าเป็นเสียงของหอยนึกว่าเป็นหอยเอาไปมาก็ตกนรกนะ เนี่ยกรรมทำจนเคยชินทำจนเป็นวสีเป็นความชำนาญก็เป็นฝังอยู่ในจิตนะ เอาจิตนี้ ทุกข์ทรมานเอาจิตนี้ไปตกระกำลำบากในอบายภูมิเนี่ยทำให้ร่างกายนี้ทุกข์ทรมานเนี่ยนะ ฉะนั้นเราต้องเชื่อว่าขันธ์ห้ามี ขันธ์สี่มีขันธ์หนึ่งมีกำเนิดทั้งสี่มีจริงนี่ปฏิจจสมุปบาทมีจริงมรรคมีองค์แปดมีจริง ถ้าเราเชื่ออย่างนี้เราก็หมั่นสร้างคุณงามความดีเชื่อ อริยสัจสี่ทุกข์กำหนดรู้สมุทัยควรละ เหตุของสมุทัยทำให้ทุกข์เนี่ยอันนี้ของโลกล้วนๆ เหตุของธรรมคือว่าการเจริญมรรคเรื่อยๆก็ทำให้ถึงนิโรธคือความดับได้ นิโรธคือนิพพานคือว่าผลของมรรคเนี่ยมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเนี่ยนิพพานหนึ่งคือว่านิพพานนั่นเอง นิพพานโลกุตตรธรรม9ประการนะ ฉะนั้นเรามาเรียนรู้เรามาศึกษาเราพยายามทำความเชื่อทวมความเข้าใจในธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าว่าโลกนี้มีโลกหน้ามีอดีตมีปัจจุบันมีอนาคตก็ต้องมีแต่ถ้าเราทำปัจจุบันให้ดีอนาคต ย่อมสดใสย่อมไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติแน่นอนขอเจริญในการประพฤติปฏิบัติ กับเราท่านทั้งหลายที่เราได้สวดมนต์ได้แผ่เมตตาได้ฟังเทศน์ฟังธรรมให้เรามีความศรัทธา ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาพละห้าสิ่งห้าจะได้มีอริยทรัพย์7ประการจะได้มี ศรัทธามีศีลมีหิริมีโอตตัปปะมีพาหุสัจจะจาคะปัญญาอริยทรัพย์7ประการแล้วเราจะได้สร้างทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาเต็มที่เต็มกำลังตามที่เราปรารถนาปรารถนาพุทธภูมิต้อง30เต็มปรารถนาปัจเจกภูมิต้อง20ปรารถนาสาวกภูมิต้อง10เต็มตามบารมีกำลังที่เราทำขอเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนสาธุ